สวัสดีครับผมโก้เดงเพชรครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดครับจากค่าย Honda Automobile ประเทศไทย รถยนต์คันนี้เลยครับ Honda HR-V ในโฉม Minor Change Model Year 2024 ครับ สำหรับ Honda HR-V ครับต้องบอกว่าเริ่มต้นทำตลาดรถยนต์เมืองไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2021 ครับผ่านมาจนถึงวันนี้ครับปี 2024 เนี่ยก็ประมาณ 3 ปีก็ถึงเวลาที่จะต้องปรับโฉมในแบบ Minor Change โดยการทำตลาดครับในเบื้องต้นนะครับเขาจะมีรุ่นย่อยให้เลือกเช่นเดียวกับรุ่นเดิมครับเริ่มตั้งแต่รุ่น E แล้วก็รุ่น EL แล้วก็รุ่น Top RS นะส่วนราคาค่าตัวในเบื้องต้นนะฮะเท่าที่ได้รับรายงานให้ทราบก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี ที่งาน Motor Expo นะฮะก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับในทุกรุ่นย่อยเนี่ยจะมีการปรับราคาลดลงตามสัดส่วนของแต่ละรุ่นแต่รุ่นที่ค่อนข้างปรับราคาลดลงมากกว่ารุ่นอื่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น E รุ่นเริ่มต้นครับที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะฮะโดยมีราคาค่าตัวไม่เกิน 900,000 บาทนะฮะ ส่วนคันนี้ครับจะเป็นในเกรดรองท็อปครับ EL ราคาค่าตัวไม่เกิน 1,100,000 บาทนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะตัวกระจังหน้าเนี่ยรวมถึงแก้มด้านข้างเนี่ยจะดีไซน์ใหม่ดูรับกันเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะฮะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว H mark นะครับแสดง เอกลักษณ์ความเป็น Full Hybrid นะฮะเป็นชายล่างเองนะฮะโดยพื้นฐานเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะฮะตกแต่งเป็นลายรังผึ้งสีดำนะฮะตัว EL เนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินแต่ถ้าเป็นรุ่น E เนี่ยก็จะเป็นสีดำปกติ แล้วตัว EL เนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอก LED ด้วย ลัดเลาะมาด้านข้างตัวถังนะฮะก่อนอื่นต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยในรุ่นนี้ครับต้องบอกว่าสีสันค่อนข้างสวยงาม มากขึ้นนะฮะเพราะเป็นสีใหม่แซนกากีตัดกับหลังคาสีดำ ซึ่งสีนี้ครับมีให้เลือกเฉพาะรุ่น EL กับรุ่น RS เท่านั้นนะฮะ ในส่วนของการตกแต่งก็จะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมครับโดยเฉพาะมุมมองด้านข้างเนี่ย ตัวล้อแม็กเองเป็นขนาด 17 นิ้วเป็นลวดลายเดิมนะครับตกแต่งด้วยสีดำเงา มาพร้อมยาง 215/60 R17 ตัวชายล่างก็จะเป็นแบบเรียบๆเป็นสีดำนะครับ ปกติ ก็อย่างที่บอกครับความโดดเด่นเขาจะเป็นในเรื่องของหลังคาแบบ two-tone จะมีให้เลือกเฉพาะสี Sand กากีเท่านั้นนะฮะในรุ่น EL ตัดเลาะมาด้านท้ายรถนะฮะนอกจากหลังคาดำเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ในส่วนของการดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะฮะสำหรับตัว EL ชุดไฟก็จะเป็นแบบ LED นะครับกรอบใสมีความสวยงามลงตัวนะฮะด้วยสีสันของไฟที่ยาวต่อเนื่องกันนะฮะ ตัวกันชนก็จะเป็นดีไซน์ใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะฮะในรุ่น EL ก็จะตกแต่งด้วย แถบสีเงินนะครับดูรับกับกันชนหน้านะส่วนรุ่น E รุ่นเริ่มต้นเนี่ยตัวกันชนเขาจะเป็นสีดำ นะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของรูปลักษณ์ในรุ่น EL พามาชมภายในห้องโดยสารในรุ่น EL นะฮะรุ่น EL การตกแต่งเขาก็จะเป็นในโทนของสีดำนะครับด้วยหนังแล้วก็วัสดุที่เป็น soft touch สีดำตลอดทั้งคันนะฮะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะฮะ แล้วก็ จุดเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับนะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่เป็นแบบลอยตัวแล้วครับไม่ได้เป็นกล่องแบบรุ่นเดิมแล้วนะครับชุดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว Advanced Touch นะครับรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงทั้ง Siri และ Android Auto ด้วย นะฮะชุดจอมีความละเอียดค่อนข้างสูงครับตัวนี้ได้รับการยืนยันว่า ในตำแหน่งผู้ขับผู้โดยสารทั้ง 4 ตำแหน่งครับ ตัวจอเนี่ยจะสามารถที่มองได้ชัดเจนไม่มีแสงสะท้อนนะฮะเป็นจอ Full LED ที่มีการอัปเกรดใหม่ รวมถึงมีการอัปเกรดกล้องมองหลังใหม่ด้วยนะครับ ชุดจอชุดนี้ ถัดมาครับ ก็จะเป็น ชุดแผงหน้าปัดนะฮะจะเป็นจอ TFT ขนาด 7 นิ้ว รูปแบบการดีไซน์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะครับ แต่เขาจะอัปเกรดในส่วนของกราฟิกที่แสดงเป็นรูปรถพร้อมไฟเบรกขึ้นมานะฮะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะผู้ขับเนี่ยไม่ต้องกังวลเวลาเราใช้งานระบบ Sensing นะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะฮะรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะฮะในกรณีที่มีการสุ่มเสี่ยงจากการชนเนี่ยจะมีกราฟิกแสดงว่ารถกำลังเบรกอยู่ ผู้ขับก็ไม่ต้องกังวลครับว่ารถคันหลังจะไม่รู้ว่ารถยนต์เราเบรกอยู่นะฮะ นอกจากนี้ครับก็จะมีการอัปเกรดออปชันใหม่ๆครับโดยเฉพาะบริเวณคอนโซลกลางครับจะออกแบบเป็นแบบ 2 ชั้นนะฮะช่วยให้วางสิ่งของได้อย่างอเนกประสงค์ได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะฮะ รวมถึงจะมี wireless charger ด้านล่างให้ด้วยในรุ่น EL นะฮะแล้วก็มีการอัปเกรดช่องเสียบ USB นะครับทั้งหมด 4 ช่องนะครับด้านหน้าก็จะมีทั้ง Type C 1 จุด แล้วก็ Type A 1 จุด ด้านหลังจะเป็น Type C 2 จุดนะครับแล้วก็มีช่อง ปรับอากาศด้านหลังด้วยนะฮะรวมถึงช่องปรับอากาศด้านหลังเนี่ยเขาจะมีการอัปเกรดเพิ่มในรุ่น E ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับในรุ่น EL เขาจะเพิ่มเติมในส่วนของกระจก นะฮะพร้อมกับไฟส่องสว่าง ที่บริเวณที่บังแดดทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะฮะ นอกจากรุ่น EL ในรุ่น E ก็จะมีการอัปเกรดออปชันนี้ด้วย ใน ตำแหน่งผู้ขับในรุ่น EL เนี่ย เขาจะอัปเกรดเบาะนั่งครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะฮะถ้าเป็น EL รุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นปรับแบบ manual นะฮะส่วนรุ่น E ก็ยังเป็นปรับแบบ manual เหมือนเดิมนะส่วนอุปกรณ์อื่นๆครับก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นเดิม นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ตัว Hill Descent Control มีให้ครับในรุ่น EL มี Drive Mode นะครับมีทั้ง Econ Normal Sport ให้เลือกใช้งานเช่นเดียวกับรุ่นเดิม บนพื้นฐานของเครื่องยนต์ Full Hybrid eHEV นะฮะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Atkinson Cycle ขนาด 1.5 ลิตรนะฮะตัวนี้ก็พ่วงกับระบบไฮบริดนะครับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว มีกำลังขับเคลื่อนอยู่ประมาณ 131 แรงม้า โดยพื้นฐานของระบบไฮบริดก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นเดิม นอกจากความแรงครับก็จะเคลมอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไว้อย่างคุ้มค่าครับอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแล้วก็ 1 ถังนะครับสามารถวิ่งได้ระยะทางเกินกว่า 800 กิโลเมตร ซึ่งผมเคยพิสูจน์มาแล้วครับกับกิจกรรม Honda eHEV Challenge ครับเส้นทางกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่นะครับวิ่งช่วงนั้นก็วิ่งได้เกิน 900 กิโลเมตร ซึ่งการเคลมในเบื้องต้นเนี่ย 800 กิโลเมตรเนี่ยถือว่าทำได้สบายๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละท่านด้วยครับ ในแง่มุมของความประหยัดใช้คันเร่งมาก ใช้คันเร่งน้อย ความประหยัดก็แตกต่างกัน ในส่วนของรุ่น RS ครับในแง่มุมของรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดดเด่นตั้งแต่มุมมองด้านหน้าเลยครับโดยเฉพาะการดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับ รูปทรงใหม่รวมถึงตกแต่งด้วยสีดำเงา แล้วก็สัญลักษณ์ RS แล้วก็จะมีโลโก้ H Mark Honda ครับล้อมกรอบด้วยสีน้ำเงินนะครับแสดงความเป็นรถ eHEV Full Hybrid อย่างชัดเจน ในส่วนของชุดไฟครับก็จะเป็นแบบ Full LED เต็มระบบเลยครับจะเป็นแบบ Active Driving Beam นะฮะตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับในลักษณะของ การส่องสว่างที่เลี้ยวตามองศาของโค้ง ต่ำลงไปครับในรุ่น RS ก็ยังโดดเด่น ครับในเรื่องของชุดกันชนนะฮะ เป็นสีดำเงาตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็จะมีเส้นสีแดงนะครับเป็น Amp Up นะฮะจึง โดดเด่นตั้งแต่รุ่นที่แล้วลัดเลาะมาด้านข้างตัวถังนะฮะ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ย ก็มีการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงในส่วนของ ล้ออลอยครับ จริงๆเป็นลวดลายเดิมนะฮะแต่มีการอัปเกรดสีสันใหม่ตกแต่ง ได้อย่างแตกต่างนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยสี two-tone ตัดกับสีโครเมียมนะฮะตัวล้อก็ยังเป็นขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 225 50 R18 ตัวชายล่างก็ตกแต่งด้วย สีดำเงาตัดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะ ต่อเนื่องครับมาที่ด้านท้ายรถความโดดเด่นเขาก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟ ซึ่งเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับเป็นดีไซน์ กรอบโคมใหม่ครับในลักษณะของโคมสีดำซึ่งดูสปอร์ตเข้มมากขึ้นตัวชุดไฟเนี่ยก็จะเหมือนกับโมเดลที่จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะฮะในรุ่น RS เขาจะเพิ่มตัวเซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านหลัง 4 จุดด้วยนะฮะตัวกันชนดีไซน์ก็ใกล้เคียงกับรุ่นเดิมเลยนะฮะตกแต่งด้วยสีดำเงา ตัวชุดไฟที่เป็นโคมดำเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่น RS ส่วนรุ่น E และรุ่น EL เนี่ยก็จะเป็นชุดไฟปกตินะครับเช่นเดียวกับรุ่นเดิม พาชมภายในห้องโดยสารของ Honda HR-V e:HEV ในเกรด RS ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวการดีไซน์เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่ายังดีไซน์ตัวแดชบอร์ดเนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะฮะโดยภาพรวมเนี่ยเขาจะเน้นการตกแต่งด้วยการเดินด้ายสีแดงเพิ่มมากขึ้นนะฮะรวมถึงการตกแต่งเส้นสายต่างๆเนี่ยด้วยสีแดงนะครับตัวเบาะนั่งเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของ ผนึกสัญลักษณ์ RS นะฮะในรุ่นเดิมไม่มีนะฮะตัวนี้รูปทรงของเบาะก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นเดิมตัวเบาะก็จะเป็น ด้านหน้าผู้ขับครับปรับด้วยไฟฟ้านะฮะ8ทิศทางนะฮะส่วนการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆในรุ่น RS ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มนะฮะมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมค่อนข้างเยอะทีเดียวครับโดยเฉพาะในส่วนของชุดหน้าจอสัมผัสนะฮะจะเป็นแบบลอยตัวละจากรุ่นเดิมเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะของตู้เป็นกล่องนะฮะตัวนี้ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นดูอินเทรนนะครับ ในสไตล์รถยนต์ยุคใหม่นะฮะตัวชุดจอเนี่ยจะเป็นแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว Advanced Touch นะรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รวมถึงสามารถสั่งงานด้วยเสียงทั้ง Siri และ Android Auto Detail ของหน้าจอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความคมชัดสูงนะฮะแล้วเบื้องต้นทางทีมวิศวกรของ Honda เนี่ยเขาจะบอกว่า ตัวจอชุดนี้จะลดแสงสะท้อนได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็สามารถที่มองได้ชัดเจนในทุกตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าเบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะมองจอได้อย่างชัดเจนครับลดแสงสะท้อนไปได้เยอะทีเดียวแล้วก็มีการอัปเกรดความคมชัดของกล้องถอยหลังด้วยนะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรา มีโอกาสทดลองใช้งานจริงอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีครับว่าจะ มีความคมชัดใช้งานสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหนนะตัวกล้องก็จะมีเฉพาะกล้องมองหลังนะฮะไม่ได้มีกล้องรอบคันเพิ่มเติม ในส่วนของการออกแบบนะฮะ นอกจากแผงแดชบอร์ดนะฮะที่ชัดเจนก็จะเป็นในเรื่องของคอนโซลกลางที่ออกแบบใหม่เป็นแบบ 2 ชั้นนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นช่องวางของนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น Wireless Charger ตัว Wireless Charger เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่น RS แล้วก็รุ่น EL นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของช่องเชื่อมต่อต่างๆด้านหน้าก็จะมี USB Type C 1 จุดนะครับแล้วก็ Type A 1 จุด ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น USB Type C 2 จุดพร้อมกับช่องแอร์หลังนะต้องบอกว่าทั้ง USB 4 จุดเนี่ย ก็จะมีทุกรุ่นย่อยนะฮะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่น E รุ่น EL รวมถึงช่องแอร์หลังครับในรุ่น E เนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เหนือขึ้นไปบนหลังคาตัวหลังคาก็จะเป็นแบบ panoramic ครับเป็นหลังคากระจก 2 ตอนนะครับแบบ fix เปิดไม่ได้นะครับด้านหน้าก็จะมีม่านบังแดดให้นะครับเป็นแบบใสๆด้านหลังก็จะเป็นม่านบังแดดแบบเปิดถอดได้นะครับเป็นปกติเหมือนรุ่นเดิม ถัดมาครับในโซนผู้ขับนะครับตัวพวงมาลัยก็จะ ตกแต่งด้วยการเดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปกตินะฮะด้านขวาก็ควบคุมในส่วนของ Honda Sensing ซึ่งมีให้ทุกรุ่นย่อยนะครับสำหรับ Honda Sensing ไม่ว่าจะเป็นเกรด E เริ่มต้นรวมถึง EL เนี่ย และ RS เนี่ยก็จะมี Honda Sensing มาให้นะครับ ตัวรูปทรงของพวงมาลัยครับก็จะเป็นทรงกลมเช่นเดียวกับรุ่นเดิมนะฮะมองทะลุไปก็จะเป็นแผงหน้าปัดครับซึ่งเป็นจอ TFT ขนาด 7 นิ้วการแสดงผลต่างๆลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมแต่เขาจะมีการอัปเกรดกราฟิกครับเป็นรถยนต์ครับพร้อมกับสัญลักษณ์ไฟเบรกให้กรณีที่ผู้ขับเบรกรถปกติก็จะมีกราฟิกแสดงว่ารถเบรกรวมถึงการใช้งานระบบ sensing ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรกรวมถึง Adaptive Cruise Control เนี่ยเมื่อรถยนต์มีการเบรกเนี่ยตัวกราฟิกตัวนี้ก็จะแสดงขึ้นมาโดยรวมครับ ในเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารทั้งรุ่น RS และรุ่น EL ก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมพอสมควรครับให้ความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ครบถ้วนแล้วครับสำหรับการพายนโฉมเป็นครั้งแรก สำหรับ Honda HR-V e:HEV ในโฉม ไมเนอร์เชนจ์ นะฮะ ซึ่งวันนี้พาชมแบบรัวๆแบบเร็วๆครับ2รุ่นย่อยครับทั้งรุ่น EL แล้วก็รุ่น RS เรียกว่าโดยรวมเนี่ย ทั้ง 2 รุ่นนะครับมีการอัปเกรดรูปลักษณ์รวมถึงการเพิ่มเติมออปชั่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกไปครับในเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ย ในทุกรุ่นย่อยครับจะขยับลดลงมานะฮะเพื่อเพิ่มความคุ้มค่าเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้งานครับที่จะได้สัมผัสรถยนต์ฟูลไฮบริดของ Honda ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการพายลโฉมเป็นครั้งแรกครับกับ รถยนต์รุ่นล่าสุดครับจากค่าย Honda Automobile ประเทศไทยครับที่กำลังจะเปิดตัวบุกตลาด อย่างจริงจังครับในช่วงปลายปีนี้ครับที่งาน Motor Expo 2024 และสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube 2 ช่องของเราด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Autobase Thailand รวมถึง Drivingplace Channel ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ